สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
เอ่อสวัสดีครับคุณแหม่มพาโชคแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ
ค่ะโอ้บ่ได้เห็นหน้ากระดนกับ
โอ้
เอฟ ซี เนาะพ่อเซียน
ครับผม เขียนอยู่บ่มีโอกาสได้ลงนะครับแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสสิได้ลงแนวทางหวยรัฐบาลไทย วันที่สองพฤษภาคมให้ เอฟ ซี เนาะเป็นแนวทางครับผม
หมู่บ้านว่าสีสัมภาษณ์พ่อเซียนอยู่มัน ล่มมาลืดคืดเข้ามาเนาะก็เลยบ่ได้ ค่ะมื้อนี้ก็เลยเอาฝ้าวให้ เอฟ ซี แต่เช้าเพราะว่านัด เอฟ ซี ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วพ่อเซียน
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็เลขของพ่อเซียนก็พ่อเซียนเฮ็ดไว้แต่หลายมื้อแล้ว
ค่ะเป็นยังไงพ่อเซียนอยู่ดีมีแห้งอีตัวเดี๋ยวนี้
พ่อเซียนก็ไข้แน่อยู่ครับพ่อเซียนกินยาความดันเบาหวานก็ไข้แน่อยู่
อืม
ช่วงนึงก็สู้ไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้ก็ไข้ขึ้นจักหน่อยกินยา
อืม
กินยาเบาหวาน
เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นว่าอั่นโอ้ยคิดฮอดพ่อเซียนกลางดงได้แอดมินว่าซั่น
ครับ
สัมภาษณ์เล่าของหวย รัฐบาลไทยเด้อเด้อว่าซั่นคิดฮอดพ่อเซียนเราเป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ว่าซั่น เอฟ ซี ฝากถาม
ไข้แน่อยู่ครับช่วงนี้ดีขึ้นอยู่
ค่ะ
ครับกินยาครับกินยาความดันเบาหวานอยู่
อืมความดันเบาหวาน
ทั้ง ทั้งยาสมุนไพรทั้งยาแผนปัจจุบันใส่เข้าไปนำกัน
อืม
รู้สึกว่าสิไข้แน่อยู่ดอก
ค่ะ โรคผู้เฒ่าโรคผู้สูงอายุเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับ
ความดันเบาหวานนี่
มันก็เฮาก็บอกบ่ได้เนาะมันมาหาเฮาเองเนาะบ่อยากพ้อดอกมันเขามาหาเอง
ค่ะ ค่ะ แต่ส่งพ่อเซียนส่งจอยๆเด้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพ่อเซียนส่งจอยๆลงจักหน่อยอยู่ ค่ะ ซึ่งหวยรัฐบาลไทยงวดบางนึงนี่ก็บ่ได้ลงเนาะพ่อเซียนเนาะ พ่อเซียนลงแต่ห้าน้อยในในไลน์กลุ่มเนาะพ่อเซียน
ครับ
ค่ะ
ก็ เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ครับเพราะว่าพ่อเซียนเฮ็ดไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะครับเฮ็ดไว้แล้วครับ
ค่ะ
ทรงสิฝันดีอยู่นะ
อืม
ฝันดีอยู่ ก็เลยอยากมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงได้หยังกินข้าวเช้ามื้อเช้านี่พ่อเซียน
โอ้ก็ อยู่ไกลครับ
ย้อยไก่
ครับ
โอ้แต่แซ่บเถอะย้อยไก่นะ
แซ่บอยู่ครับอยู่ไกลแซ่บอยู่แต่ว่า อยาก ไก่อยากสูงอายุจักหน่อยผู้กินก็สูงอายุเขาอยาก
อืม <laughs> ไก่อยากสูงอายุ
เขาอยาก เขากินก็สูงอายุอยากกินยากอยู่
โอ้ โอ้บ่หยาบปานหยังโหพ่อเซียน
จำแต่น้ำมัน จำแต่น้ำมันกินได้แต่น้ำมันครับ
<laughs>
ไก่ตีครับ ไก่ตี ก็เอามาอยู่มันนั่นน่ะกินบ่ได้ดอกกินได้แต่น้ำมันเออ
อืม
จำน้ำมันกินครับ
บ่เห็นหน้าเห็นตากัน เอฟ ซี กับ
อ่า
พ่อเซียนกลางดงคุยกันไปสะก่อนพ่อเซียน
คิด อ่าคิดฮอด เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่ครับ
ค่ะ
ก็มีแต่แนวทาง ฮานอยลาวเนาะให้ เอฟ ซี เนาะ ครับผมเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ครับ ก็มาแบ่งปันครับ มาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย
ค่ะ
ครับผมให้ เอฟ ซี เอาไปที่หน้าลอตเตอรี่ก่อนเนาะมันก็ใกล้แล้ว
อืม ค่ะ
ยันสิบ่ทันนะ
ค่ะสงกรานต์ไปจั่งใดพ่อเซียนไปเที่ยวไปทำบุญทางใดพ่อเซียน
ก็เล่นแถวนี่แหละครับแถวอำเภอเพ็ญหนองคายนี่แหละครับ
อืม
ไปไกลบ่ได้มันขี่รถบ่ไหวไกลมันสิบูบครับ
ค่ะ
โรครุมเร้า
อืมโรครุมเร้า
ครับ
พ่อสวผู้สูงวัยพี่น้องค่ะ
ก็ เลขของพ่อเซียนก็สิปล่อยก็เป็นชุดเดียวกันครับ
อืม
ซื้อได้ทั้ง ล่างทั้งบนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เอาว่าคุณแหม่มพาโชคก็เอามาเขียนครับ
ค่ะ
เอาพ่อเซียน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเซียนก็สิเขียนอย่างเดียวพอเซียนนี่ก็ได้สามนาทีหนึ่งเว้าไปสักก่อนขาเวลาพอเซียน
พอครับ พ่อเซียน เขียนอย่างเดียวเด้อพ่อเซียน
เป็นจั่งใดซุมื้อนี้ถ้ามาหากินหยังพอเซียนบ่ได้ลงคลิปเหรอ
พ่อเซียนก็อยู่บ้านนี่แหละก็แกก็นี่แหละครับเบิ่งดูแลสวนแต่ว่า ช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยตกผักก็บ่ค่อยงามนะครับ ผักก็บ่ค่อยงามเพราะว่ามัน แดดแห้งครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็รักษาสุขภาพช่วงนี้
อากาศมันร้อนเนาะพอเซียนเนาะ
ครับแล้วก็ มีข่าวอยู่เรื่อยว่า heat stroke กิน
อืม
heat stroke กินเพราะว่ามันก็อากาศมันร้อนคือว่าล่ะมัน เมื่อเหงื่อพอเซียนก็บ่เคยออกจักปีหรอกปีนี้ก็เหงื่อแตกคักๆใส่เสื้อผ้านี่ต้องได้อาบน้ำ
ค่ะ
เช้าเที่ยงแลงอยู่นี่บ่ไหว
ค่ะ
สั่นสู้บ่ได้ความร้อนรุนแรง
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ อากาศก็ร้อนแต่เช้าคือกันเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับใครก็มีลมประปรายแต่ว่าก็ แดดก็แดดร้อนๆนะครับแดดก็เลย
ค่ะ
ขนาดมีต้นไม้หลายเอายังร้อนอยู่
ค่ะ
ครับ เอาเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี
มื้อนี้วันที่เท่าใดเหรอพ่อเซียน
อืมว่ามันยี่สิบแปดบ่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดก็เขาก็เป็นวันที่สองคือเก่าครับทางรัฐบาลไทย
วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดเดือนนี้มีจักมือพ่อเซียน
ไล่เอาครับตามกฎกติกาของนั่น <coughs> ย่นกับสามสิบ
อ๋อมีสามสิบมือเนาะยี่สิบแปด
คมกับสามสิบสามสิบเอ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งโอ้ยอีกสามหมื่นตัวพ่อเซียน
สามมือแล้วก็เป็นไฮเทือสุดท้ายก็
อืม
นั่นไปเลยครับ
ค่ะ
ก็ไฮเทือเดียวแหละ
ค่ะ อ๋อมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะแต่ว่าแนวทางตัวเลขออกสองพคเนาะซึ่งวันที่หนึ่งมันเป็นวันแรงงานเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับ
วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานวันที่ออกวันที่สองพฤษภาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งเลขสิปล่อยมื้อนี้เป็นเลขคำนวณ
ครับคำนวณแต่ว่าพอเซียนเฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วล่ะแล้วก็พอเซียนก็ไปฝันดีอยู่ ฝันดีว่าเอ่อพี่น้องก็มา
อ๋อ
ซุ่มแซวกันนะครับเอ่อมาหาก็
อืม
ซื้ออันนี้มานั่นนี่มากินนำกันหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะบางเทื่อมันก็
ค่ะ
บ่แน่ อาจจะเข้าเลขมันเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะคุณแหม่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไปได้หมดทุกหม้องล่ะบางเที่ยอาจารย์ดังๆก็เข้าบางเทื่อก็บ่เข้ามันก็แล้วแต่คือว่าล่ะไปแล้วแต่ดวง
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เลขนี่ก็ได้คันดวงเฮาดีมันก็ได้ซื้อซื้อตัวใดก็ถูก
ค่ะ หวังว่างวดนี้ฝากตอน
อืม
เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคได้หมานในเนาะพ่อเซียน
ครับผม
ถ้าหลังจากห่างหายบ่ได้ลงให้
คิดว่าจั่งซั้นล่ะครับผม
เอฟ ซี เพิ่นงวดหนึ่งหรือสองงวดนี่ล่ะ
ครับ
ซึ่งก็ห่างหายเพราะว่าแนวทางตัวเลขพ่อเซียนห้าน้อยกับปล่อยในไลน์กลุ่มเนาะก็เลยบ่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันได้แต่แนวทาง
ครับบ่มีโอกาสได้ พูดคุยกับ เอฟ ซี คิดฮอด เอฟ ซี อยู่ดอกครับ
ค่ะ
อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี อยู่
ค่ะ
อ่ะเป็นแนวทางเนาะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้มันก็ใกล้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าสิไปถือเลขดังเพิ่นเฮาก็บ่รู้คือกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะลองเบิ่ง
ค่ะ ส่วนสำหรับ
อ่ะ
เอฟ ซี ท่านใดที่ยังอยากเข้าไลน์กลุ่มของพ่อเซียนนอนหน้ากับพ่อเซียนกลางดงก็ยังรับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังรับเหมือนเดิมนะคะ แอดไลน์กิ่งกลางมาดเบอร์โทรทางช่องอะไรเป็น ไอ ดี ไลน์เนาะสำหรับไลน์กลุ่มยังรับอยู่เรื่อยๆค่ะ เอากะเบาไลน์เติบแล้วพี่น้อง ขอแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนกลางดง เอาพ่อเซียนกลางดงประกาศ กับสมมติจดให้ เอฟซี
อืม
ได้ตัวใดเนี่ยค่ะ
เส้นเขียนงามบ่ล่ะ
เขียนเขียนโลดค่ะ โอเป็นยังค่ะ พ่อเซียนมีเปนอนคูใจหอยข้างขางพี่น้อง
เส้นพักผ่อนแต่ว่าบ่ายมาก็แดดร้อนครับ
โอ้หนึ่งห้าศูนย์ปานเอ็มร้อยแท้นี่
แดดร้อน เอ็ม ร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
โอ้หนึ่งห้าศูนย์เม็ดเดียวอ่ะพ่อเซียน
ครับผม
โอ้บ่บ่มีคู่อื่นเลยบ่มีสามตัวเท่านี้
บ่บ่ ครับผมให้จัดเล่นเอาครับ
โอ้ตัดลิ้นเอาพี่น้อง
ได้ทั้ง บนทั้งล่างครับ
เขียนชื่อพ่อเซียนห้องไต่น้ำเนี่ยค่ะ
บ่
ค่ะบัดนี้แนวทางมือนี้ปล่อยไปแล้วบัดนี้สิมีโค้งสุดท้ายบ่เซียน
อืม บ่มีครับ
หรือว่าสิมีฝันหรือจังใดคันฝันดีให้แอดมินมาสัมภาษณ์เด้อหรือจังใดโค้งสุดท้ายพ่อเซียน
โอ้ครับก็จั่งว่ากันใหม่ครับแต่ว่าอ่าชุดนี้ไปก่อนครับ
อ๋อเอาชุดนี้ไปก่อนเนาะ
ครับผม
ใกล้มือเลขจะออกวันที่หนึ่งหรือวันที่ใดเกิดพ่อเซียนเพิ่นฝันเพิ่มเติมจังใดแอดมินจะมาลงเพิ่มเติมหรือว่ามาสัมภาษณ์ต่อเนาะ
ครับ คันคัน ครับคันบ่มีก็แสดงว่าเป็นชุดนี้ครับ
อ๋อคันบ่มีก็เอาชุดนี้ไปเลย
ครับผมชุดนี้ก็คิดว่าเด็ดแล้วครับ
อืม
คิดว่าเด็ดแล้วล่ะ
หนึ่งห้าศูนย์เม็ดเดียวพี่น้องพ่อเซียนแน่นอนแต่ว่าปล่อยเม็ดเดียวหนึ่งห้าศูนย์
เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ
อืมบ่แม่นบ่เป็นโฆษณาขายตัว
บ่ครับบ่บ่มันโฆษณาเดะ
ฮะพ่อเซียนสู้ พ่อเซียนยกขึ้นเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบมันไปตรงกันกับนั่นซื่อๆดอกบ่ได้นั่นดอก
เดี๋ยวซูมให้เอฟซีเพิ่นอีกทีนึง ค่ะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ขาสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงสอง พฤษภาหกหกเนาะค่ะ เซียนกลางดงหนึ่งห้าศูนย์เม็ดเดียวพี่น้อง เลขพ่อเซียนเม็ดเดียวแขนแขน หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายเพื่อพ่อเซียนฝันเพิ่มเติมเนาะอันนี้เอาไปพิจารณายับจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับผม ครับผม
แอดมินก็เว้าผิดเว้าถูกกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง หนึ่งห้าศูนย์พี่น้องตรงใจโดนใจพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะ คันชื่นชอบกับจวดจาดฟาดบึ้มหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอามาเสี่ยงหัวบอลล่องเบิงพี่น้อง คันฝันดีจังใดกับฟาดบึ้มโดนพี่น้องพิจารณาโลดเนาะเนาะพ่อเซียน
ครับ
เม็ดเดียวแขนแขนหนึ่งห้าศูนย์บนบนไปล่างได้มันบอพ่อเซียน
ครับผม
บนมาล่างล่างมาบนได้เนาะ
ครับ
ค่ะคันวิ่งเล่นก็คือสิได้อ่าหนึ่งห้าแล้วก็ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะพ่อเซียนเนาะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม
ค่ะตัดเล่นเนาะเอา
ครับผม
เอาลงได้พ่อเซียนบาทนี่
ครับ ก็
เอา
พ่อเซียนก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน มันก็ใกล้แล้วยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
อีกบ่กี่มื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หวังว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นส่งหมานเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับ เอฟ ซี โชคๆมันๆใส่วันแรงงานครับ
ค่ะให้เฮงให้ปังคือยังห้าน้อย
ครับผม
ฉายาพ่อเซียน เอฟ ซี เพิ่นให้ฉายาอยู่แมวเก่าชีวิตว่าซั่นพ่อเซียน
ครับ
สำหรับห้าน้อยลาวห้าน้อย
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใด คือฮอดพ่อเซียนกะกิ่งกลางเบอร์โทรพ่อเซียนกะเบอร์หยังก็พ่อเซียน
เอ่อ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
สี่ห้าหนึ่งเจ็ด
สี่ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับผม
เอาเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรพ่อเซียนใหม่กัน
ครับผม ครับ
บัดเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นคือฮอดอยากโทรมาเล่นน้ำพ่อเซียนเนาะศูนย์หกหนึ่ง
ครับ หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
สี่ห้าหนึ่งเจ็ด
สี่ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ อีกเบอร์หนึ่งจำไม่ได้ครับ จำได้แต่เบอร์นี้
เอาพ่อเซียนโชว์เบอร์ใหม่อีกเนี่ยค่ะให้เอฟซี
จำได้แต่เบอร์นี้
เพิ่น
แต่มีสองเบอร์
อ่าให้เพิ่นแคปหน้าจอบ่เทื่อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากโทรมาพูดมาคุยมาทักมาถามข่าวถามข่าวพ่อเซียนกลางดงเนาะ
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องเบอร์โทรของพ่อเซียนกลางดงเนาะค่ะ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าห้าสี่ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ชัดเจนค่ะแคปหน้าจอพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ อ่ะชัดเจนค่ะพ่อเซียน
ครับผม
อ่าจังไดกะขอขอบคุณพ่อเซียนหลายๆสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยมื้อนี้
ครับ ก็ให้
ค่ะ เอฟซี เพิ่นก็รอหลายท่านโทรตามหลายท่านแหละเพราะว่าแอดมินนัดเพิ่นลงหมู่บ้านนี้บ่ได้ลงเนาะเอา
ครับผม ครับ
จังไดก็ขอขอบคุณพ่อเซียนหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผมให้
ค่ะ
เอฟซี โชคดีทุกๆท่านครับผม
สาธุค่ะ
ครับ